สวัสดีครับก็ยังอยู่ที่การทำฉากโปงลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนำเอาโครงเหล็กนะครับ ที่เราติดตั้งไม้อัดมาทำการทาสีแล้วก็วาดลวดลายนะครับ ก็ช่างวาดลายนะครับ จะทำการใช้ดินสอร่างนะครับ ไว้บนไม้อัดก่อนนะครับ ลวดลายก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตรงกลางนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเส้นดินสอนะครับ หลังจากที่ทำการวาดเสร็จก็นี่นะครับ ลงสีนะครับน้องมาจากอุดรนะครับนี่ก็ร่วมงานกันครั้งแรกเลยนะครับออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราฟรีสไตล์นะครับ ให้ช่างเขาออกแบบให้เลยนะครับว่าเราส่งรูปภาพไปให้ว่าโครงของเราเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาก็ทำการออกแบบให้เลยนะครับลวดลายก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูสวยงามอยู่นะครับ ดูสวยงามนะครับ เราไม่ใช่นาฏศิลป์นะครับ ไม่ใช่ศิลปะนะครับ ก็อาจจะดูยากหน่อยนะครับนี่เสร็จออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับในโครงนะครับ เฉพาะตัวเสาข้างนะครับนี่เฉพาะตัวเสาข้างนะครับ อันนี้ก็รอให้มันแห้งนะครับ แล้วก็จัดการนะครับ อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ที่เราทำการตัดแล้วก็เพิ่งเอามาทาสีนะครับ พอวาดลวดลายเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้นะครับนะขั้นตอนที่สองนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สามที่เสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านบนนะครับของฉากตัวเล็กนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่นี่เป็นเสาข้างนะครับ เป็นเสาข้าง ก็ตกแต่งสีเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วครับนี่ด้านบนเอามาติดแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ เอามาติดแบบนี้เลยนะครับ ก็รอการไปยึดนะครับ ใช้สกรูยึดให้มันแน่นต่อไป แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งสักหน่อยนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ ทีมงานนะครับของเด็กช่างของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อันนี้ก็ทำการยึดนะครับ ใช้สกรูยึดนะครับ เอาไม้อัดมารองด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับ สองข้างนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ก็งานยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องรอดูตอนที่มันเสร็จนะครับ ออกมาจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ติชมกันได้นะครับ ผลงานครั้งแรกจริงๆนะครับของทีมงานเด็กช่าง ในการรับงานทำฉากโปงลางนะครับ พอนำมาติดตั้งนะครับกับฐาน นะครับ ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ รูปแบบประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำฐานนะครับ ยึดฉาก นะครับ เป็นลำดับต่อไปนะครับ อันนี้เอาทดสอบมาวางดูเฉยๆนะครับ ก็สูงหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงกลางของแท่นก็จะมี ของวางอยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ